เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้อยู่ในช่อง J CAR D นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าก็เอารถ Toyota Fortuner นะคะ กับรถครอบครัวที่หลายๆ คนกำลังสนใจแล้วก็กำลังตามหานะคะ คันนี้ก็สวยๆเลยนะคะ เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ สิ่งที่น่าสนใจคันนี้ก็คือไมล์แค่ หกหมื่น กิโลนะคะ ก็เป็นสีเดิมๆด้วยนะคะ และก็เป็นรถโครงสร้างเดิมๆ ยังไม่มีการแปลงมานะคะ เน้นเดิมก่อนค่ะนะคะ อันดับแรกคือเน้นเดิมก่อน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ใหม่นะคะ ก็คือสภาพนี้ก็คือเข้ามาปุ๊บก็ลังตั้งขายเลยนะคะ ราคาคันนี้เพียง เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถที่จะฟรีดาวน์ได้ หรือใครที่สนใจอยากจะจัดไฟแนนซ์หรืออยากจะซื้อสดนะคะ ก็จะเป็นรถสภาพพร้อมขับพร้อมใช้แล้วนะคะ วันนี้ก็เอามาเสิร์ฟอีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่กดติดตามน้องจ๊ะจ๋าไว้แล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณด้วย ส่วน เอฟ ซี ท่านใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าด้วยค่ะ เหลี่ยมสันด้านข้างคมชัดนะคะ เหลี่ยมสัน ตัวรถชัดเจนนะคะ แก็บด้านข้างสวยเดิมนะคะ รวมไปถึงไฟหน้าเนี่ยก็เป็นไฟแท้ไฟเดิมนะคะ คมแท้คมเดิมด้วยนะคะ รายละเอียดสีรถใสสวยงามเงามากๆนะคะ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าแท้กระจังหน้าเดิม ทะเบียน หก ขอไข่ชอช้าง สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ทะเบียนนี้ก็เป็นทะเบียนกรุงเทพแล้วลูกค้าได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ส่วนคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจรายละเอียดคันนี้นะคะ ก็สามารถโทรสอบถามน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ สอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์เข้ามาได้ หรือว่าอยากจะจองเนี่ยนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ลูกค้าก็สามารถ โทรนะคะ มาขอเลขบัญชีบริษัทเพชรยนต์นะคะ โอนจองไว้ได้เลย แล้วก็เข้ามาดูรถนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบรถก็เอาเงินจองไปคืนได้เลย แต่ว่าถ้าคุณลูกค้ามาชมรถตัวจริงนะคะ น้องก็จะเชื่อเลยว่าต้องชอบแน่นอน เพราะว่าตัวรถตัวจริงเนี่ยสวยมากนะคะ สวยไม่ว่าเรื่องจะเป็น body โครงสร้างเนี่ยนะคะ ทางเราก็คัดสรรแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพมาให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อคุณลูกค้าไปใช้งานต่อตอบโจทย์นะคะ ในการใช้งานค่ะนะคะ คิ้วด้านข้างซุ้มล้อสวยๆนะคะ ล้อแม็กเดิมๆ ได้ดิสสี่ล้อนะคะ โฉมนี้นะคะ เบ้าโช้คปีกนกไม่มีแก้ไขไม่มีดัดแปลงนะคะ กระจกนะคะ มองข้าง ไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี คือรายละเอียดของตัวกระจกเนี่ยนะคะ ก็ดูสวยใสนะคะ ดูผิวตัวรถนะคะ ให้ลูกค้าชมนะคะ สีนี่สีเดิมๆนะคะ รวมไปถึงบันไดทางขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีชนไม่มีเบียดไม่มีแปลงนะคะ ที่เปิดโครเมียมสวยใสนะคะ ใหม่ๆนะคะ ที่เปิด Smart Entry นะคะ สีเนี่ยยังเงาเงาเป็นตัวเม็ดมุกอยู่เลยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าดูใหม่มากคันนี้นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อเลยนะคะ รีบโทรเข้ามานะคะ รายละเอียดตัวรถเนี่ย บอกเลยว่าตัวตัว Fortuner เนี่ยสีนี้นะคะ ก็จะเป็นสีที่ขายดีที่สุดนะคะ ในบรรดาทุกสีเลยนะคะ รองลงมาก็จะเป็นสีเทาดำ สีบรอนซ์เงินและสีดำเนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็นพระเอกของเขาเลยก็จะเป็นสีขาวมุกนี่แหละนะคะ ถ้าในส่วนของพี่ Fortuner สำหรับคนไหนนะคะที่เห็นคลิปนี้แล้วมีความต้องการแบบว่ามีความอยากได้ขึ้นมานะคะแต่ว่ามีรถใช้อยู่หนึ่งคันนะคะแบบว่าไม่มีที่จอดหรือยังไงนะคะก็ จะจ๋ารับ turn นะคะเอารถเก่ามา turn รถใหม่ได้เลยหรือว่าอยากจะซื้อเพิ่มนะคะก็ไม่มีปัญหาหรือว่าใครที่ติดภาระเรื่องภาระเยอะนะคะแบบว่าแต่ว่าภาระไม่ได้เสียนะผมไม่ได้ติดแบ็คลิสต์หรือว่าไม่ได้มีอะไรติดบูโรแต่ว่ามีภาระนี่เยอะก็ลองมาปรึกษาจ๊ะจ๋าดูสามารถซื้อได้นะขอให้เราเนี่ยมีนะคะมีกำลังผ่อนไหวก็พอนะคะจ๊ะจ๋าช่วยเหลือทุกคันนะคะช่วยทุกเคสเลยนะคะอยากให้คุณลูกค้านะคะได้รถเจ็ดที่นั่งนะคะสไตล์ พี พี วี ไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยไปใช้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าและจะหลงรักนะคะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะชื่นชอบนะคะโดยเฉพาะคนที่ครอบครัวใหญ่แล้วก็ชอบเดินทางไกลนะเพราะว่าตัว Fortuner เนี่ยนะคะของเขาเนี่ยก็จะตอบโจทย์ในส่วนของการ เดินทางไกลนะคะทัศนวิสัยการมองเห็นชัดเจนแล้วก็ ช่วงล่างนะคะโอเคเลยนะคะช่วงล่างแต่ถามว่าจะให้นุ่มเท่า เอส ยู วี ไหมไม่ใช่นะคะแต่ถือว่าการเข้าโค้งเข้าโค้งเนี่ยนะคะก็ไม่ได้แย่เหมือนที่เขาเล่ามานะคะจากใจคนใช้เองเลยนะคะบอกเลยว่าเสริมบารมีเจ้าของแน่นอนนะคะดูยังไงก็ไม่ตกเทรนดูดูยังไงก็ไม่ตกรุ่นนะคะเป็นรุ่นที่ขายดียังคงนะคะอันดับต้นๆของประเทศไทยอยู่นะคะสวยมากค่ะนะคะตัวรถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะตัวรถเดิมๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟิล์มไม่ว่าจะเป็นเรื่องแหลกหลังคาหรือว่าตัวคิ้วกันศาสตร์ก็คือได้มาครบแล้วนะคะคันนี้อยากให้ลูกค้าเนี่ย <coughs> เอาไปใช้งานต่อเลยแล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ในส่วนของการทำรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ เจ้าของเดิมนะคะก็ใส่พรม สาม ดี นะคะมาให้ก็คือในส่วนของพรม สาม ดี เนี่ยน้องจ๋าก็ให้ลูกค้าไปเลยนะกับตัวรถนะคะดูความใหม่ความสวยของตัวเบาะภายในนะคะลูกค้านะคะคือถ้าคุณลูกค้าจะมองหาสิ่งดีๆนะคะ อ่าสิ่งของดีๆสักหนึ่งอย่างเนี่ยนะคะเอาไปใช้ในครอบครัวซึ่งเป็นชิ้นใหญ่เนี่ยนะคะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่อยากไปซื้อป้ายแดงนะคะแต่หามือสองหนึ่งคันแต่อยากเชื่อมั่นเนี่ยนะคะน้องจ๋าแนะนำให้มาหาน้องจ๋าที่เพชรยนต์นะคะเดี๋ยวน้องจ๋าช่วยเหลือดูแลให้นะคะติดขัดปัญหาตรงไหนนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าช่วยแก้ไขให้ในส่วนของเรื่องสินเชื่อนะคะแต่จ๊ะจ๋าเชื่อเลยว่าส่วนใหญ่นะคะคนที่ <coughs> ชอบรถ Fortuner เนี่ย นะคะก็คือ จะเป็นพนักงานบริษัทนะคะพ่อค้าแม่ขายหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการข้าราชการนะคะก็คืออาจจะศึกษาข้อมูลนะคะในส่วนของรถเจ็ดที่นั่งนะคะของ Fortuner เนี่ยมาแล้วบางส่วนนะคะแต่ว่าเรื่องคุณภาพเนี่ยนะคะลูกค้าอาจจะ ยังต้องการความเชื่อมั่นนะคะและต้องการความเชื่อใจเนี่ยนะคะก็มาหาเพชรยนต์นะคะน้องก็จ๋าได้ก็คือส่วนสเปคเนี่ยลูกค้าเชื่อเลยว่าลูกค้าศึกษามาแน่นอนนะคะกับคนที่จะเล่นรถ Fortuner เนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าเรื่องคุณภาพน้องก็จ๋าให้ยืนหนึ่งนะ อ่านะคะเวลารีวิวเนี่ยน้องจ๋าจะไม่ค่อยได้เน้นสเปคนะคะน้องก็จ๋าจะให้เน้นในส่วนของให้ดูความสวยความเดิมความสดของตัวรถค่ะว่ารถไม่มีชนนะคะว่ารถเดิมไม่ช้ำนะตัวเบาะสภาพเป็นแบบนี้นะคะตัว ที่ปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง คือสเปคเหล่านี้เนี่ยนะคะคุณลูกค้าเนี่ยรู้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่จ๊ะจ๋านำเสนอได้ก็คือ ให้รู้ว่ามันเดิมยังไง และมันสวยขนาดไหนนะคะที่คุณลูกค้าจะตัดสินใจมาซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าคันนี้นะคะ วันนี้คือ present ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เน้นให้ดูความเดิม เน้นให้ดูความใหม่ค่ะนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานคือ Fortuner เนี่ยไม่ได้ใช้งานแบบว่าซับซ้อนเลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ ใช้งานไม่ซับซ้อนด้วย แล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือ การบำรุงรักษาดูแลเนี่ยก็ถือว่าดูแลง่ายมากๆนะคะ มีแค่ตังเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะแค่นั้นเองใช้งานปกติได้เลยนะคะ คือด้วยตัวรถคันนี้เนี่ยเขาสวยด้วยตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ มีเสน่ห์ของตัวเขาอยู่แล้วจากเจ้าของเดิมก็คือเจ้าของเดิมจะใช้งานไป หกหมื่นห้าพัน ก็จริง แต่ว่าลักษณะตัวรถเนี่ยก็ถือว่าสดมากๆ ถือว่าคนเจ้าของคนต่อไปเนี่ยนะคะ ได้รถคุ้มนะคะ แต่หลายคนอาจจะมองว่าแพงนะ น้องก็จ๋าก็ไม่ได้โกหกจ้าจ๋าก็ไม่ปฏิเสธจ้าจ๋าก็ไม่เถียงเนาะเพราะว่าราคาที่เขาตั้งมาเนี่ยก็เป็นราคาที่ทางเจ้าของเขากำหนด แล้วก็นะคะ ราคาแพลตฟอร์มทั่วประเทศเนี่ยก็ตรงกันราคานี้จ้าจ๋าไม่มีการเพิ่มบวกเพิ่มหรือว่าบวกราคาหน้าป้ายเลยนะคะ เอาความคุ้มค่ามาให้ลูกค้าอย่างเดียวเลยนะคะ ราคานี้เนี่ยค่ะลูกค้าดูความสวยนะ ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ เห็นความใหม่ไหมคะ นะหน้าจอคอนโซลตรงกลางนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะคะ และคอนโซลเกียร์เนี่ยเนี่ยค่ะดูได้เลยว่าไม่มีช้ำนะ แล้วตัวนี้ก็มีโหมดกันลื่นไถล eco mode power mode แล้วเรียบร้อยนะ พวงมาลัยก็มี paddle shift แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ยังไม่มี cruise control นะคะ Fortuner นะ แต่พูดถึงว่าราคาของเขาเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตกจริงๆนะคะ บอกเลยถ้าคุณลูกค้าซื้อมือสองไปแล้วอนาคตใช้ สิบ ปีแล้วอยากเปลี่ยนรถนะ ราคาก็เชื่อเลยว่ามันจะไม่ตกนะคะ มันก็จะอยู่ในราคาตลาดอยู่เหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นรถตลาดอยู่แล้วนะคะ ส่วนลูกค้าที่ไหนที่กังวลนะ ดูรถคันนี้แล้วสวยจริงค่ะ สวยกริบมากนะคะ บอกเลยถ้าน้องจ๋าขัดสีก่อนส่งมอบให้อีกรอบนึงเนี่ยนะคะ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันค่ะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีฝาครอบอ่าฝาครอบเครื่องนะคะ ไม่มีการแก้ไขเนาะ น้องก็จ๋าให้ดูความเดิมเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ไม่ได้มืดมากที่น้องก็จ๋ามานะ ก็มาช่วงประมาณก่อนจะตะวันตกดินอยู่นะคะ แสงสว่างยังพอมี อ่ะนี่ความสวยความเดิมนะคะ แบตเตอรี่นะคะอุ้ยปี หกห้า แล้วนะคะ ตั้งแต่เดือน แปด ปี หกห้า เดี๋ยวน้องจ๋าเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ หรือว่าถ้ามันใกล้จะเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะคะอ่ะตัว เครื่องยนต์สายเก็บ ท่อเก็บสายไฟนะคะ แล้วก็รอยสีแต้มมาร์กเนี่ยลูกค้าดูได้เลยนะ เครื่องยนต์ดูสวยดูสดดูใหม่มาก ส่วนน้ำมันเครื่องเนี่ยน้องกระจ๋าก็จะเปลี่ยนให้นะคะ เปลี่ยนให้ก่อนนะ คันหน้าคานหน้าเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะ ความสวยความสดนะคะ คานด้านหน้านะคะ ตรงนี้เลยนะคะ นี่ท่อตัว อ่าน็อตยึดโคมไฟหน้าไม่มีถลอกนะน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีแกะนะคะสีแท้สีเดิมเลยนะคะนี่ดูได้เลยรูปมา smooth มือมากนะคะอ่า <coughs> ถ้าลูกค้ามาดูรถตัวจริงบอกเลยจะบอกว่าสวยมากคันนี้กริบมากนะคะแต่ถ้าติเรื่องราคาก็อาจจะแรงหน่อยนิดนึงเพราะว่าไมล์มันน้อยนะอันนี้บอกตรงเลยแต่ว่าลูกค้าได้ความคุ้มค่าแน่นอนกับราคานี้ นะคะอาคารหน้าคานแท้คานเดิมนะคะตัวคานด้านหน้าตัวยึดโคมด้านหน้าเนี่ย นะคะสภาพเดิม เครื่องยนต์สวยๆนะคะไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะเครื่องยนต์แห้งใสสวยมากนะคะอันนี้คือมาสตาร์ทเครื่องยนต์มาทดลองขับมา test drive ขับมาสัมผัสตัวรถตัวจริงได้กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะสัมผัสสัมผัสได้นะคะกับความเดิมของรถนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะคะ ขอบอกอย่างหนึ่งนะคะของลูกค้านะคะรถคันนี้นะจอดอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะน้องก็จ๋าเนี่ยอยู่ที่เพชรยนต์นะคะมีตัวตนจริงนะคะประสบการณ์ด้านงานขายก็ สาม สี่ ห้า ปีแล้วนะคะประสบการณ์ปล่อยรถประมาณห้าร้อยกว่าคันแล้วก็ที่สำคัญก็คืออ่าดูแลเคสเองทุกเคสค่ะนะคะเปิดทำการทุกวันด้วยนะคะใครที่ ไม่สะดวกเดินทางมาจันทร์ถึงศุกร์นะเสาร์อาทิตย์เราก็เปิดนะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ลูกค้าสะดวกหรือว่าวันหยุดก็นัดดูรถกับน้องก็จ๋าได้หรือถ้าใครอยากได้คันนี้แล้วก็กลัวไม่ทันนะวันนี้ที่น้องรีวิวอยู่เนี่ยยังไม่ติดจองก็สามารถจองล็อกรถเข้ามาก่อนเพื่อจะล็อกสิทธิ์ตัวเองไว้แล้วก็มาดูรถตัวจริงแต่ว่าถ้ามาดูตัวจริงแล้วไม่ชอบก็สามารถยินดีคืนเงินลูกค้าเต็มจำนวนได้นะคะวันนี้ก็มาประมาณนี้นะคะ เอาความสวยความเดิมมาส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับวันนี้น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ